ถ้าถูกลืออสะเทือนแน่นอนแต่ว่าถ้าแค่พูดถึงอย่างที่ตอนนี้ถูกพูดถึงพี่ว่าไม่มีความเปลีนแปลคนก็พูดว่ามันสามารถรื้อขึ้นมาได้จริงๆนะถ้าคุณมีพยานหลักฐานใหม่แตนน่นะตอนนี้มันอยู่ที่ว่าเราสามารถตอบได้หรือเปล่าละ่ะว่าสิ่งที่เขาพูดกันว่าเจอใหม่มันเป็นหลักฐานใหม่หรือเปล่าหรือมันเป็นแค่เรื่องเดิมที่ถูกเอามาเล่าใหม่ เป็นคดีสะเทือนสังคมที่หลายคนติดตามอย่างใกล้ชิดสําหรับคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาเช่นเดียวกับคนในวงการบันเทิงอย่างอั๋นภูวนาถก็วิเคราะห์ตั้งคําถามเช่นกันก็เรื่องของนี่พูดถึงเรื่องของคดีแตงโมใช่ไหมฮะออพี่อันก็เห็นข่าวเหมือนที่ทุกคนเห็นนะครับแล้วก็พี่แต่ว่าอาจจะเคยมีโอกาสได้คุยกับแหล่งข่าวบ้างหรือเคยคุณหญิงหมอพอทิพย์เคยเปิดภาพที่ปกติเราออาศไม่ได้ให้ดู แต่ภาพวันนั้นก็ถูกนํามาพูดใหม่ในวันนี้เหมือนเป็นหลักฐานใหม่แต่จริงๆแล้วยังไม่มีอะไรใหม่พี่อยอคิดว่านะเพียงแต่ว่าพอเขาพูดขึ้นมาก็ชี้ให้เห็นว่ามันมีหลายๆประเด็นที่ดูเหมือนว่าจะมีพิรุธซึ่งเราก็ฟังมาอีกทีพี่ไม่ได้เห็นตัวเปเปอร์พี่ไม่ได้เห็นคลิปวิดีโอนะตอนนั้นนะคลิปต่างๆเราก็เห็นพร้อ,รอมๆกันคลิปมาจากบ้านเรือนที่เยอะแยะมากไปเตําหมดที่ตอนเกิดเหตุขึ้น2ปี9เดือนที่ผ่านมาแล้วอะไรอย่างงี้ครับ คดีตังโมงมาจนถึงตอนนี้เนี่ยมันมันเดินหน้ามาไกลามากเพราะสองปีเก้าเดือนจนเขาพูดว่าอีกสองเดือนมันเกือบจะต้องสิ้นสุดแล้วถ้าหากว่าถ้าไม่มีอะไรใหม่มันก็จะเดินหน้าไปตามที่คิดว่าคงจะไม่มีอะไรมันก็จะจบที่อุบัติเหตุซึ่งนะตอนนี้หลายคนก็พูดว่ามันสามารถรื้อขึ้นมาได้จริงๆนะถ้าคุณมีพยานหลักฐานใหม่แต่ณนะตอนนี้มันอยู่ที่ว่าเราสามารถตอบได้หรือเปล่าละ่าะว่าสิ่งที่เขาพูดกันว่าเจอใหม่เนี่ยเช่นอาจารย์ปานเทพพูด หรือว่าคุณหมอทชัยพูดเนี่ยมันเป็นหลักฐานใหม่หรือเปล่าหรือมันเป็นแค่เรื่องเดิมที่ถูกเอามาเล่าใหม่ไม่เหรอมาแล้วถ้าเป็นแค่ความเห็นของนักวิชาการหรือความเห็นของคนที่เกี่ยวข้องหรือความเห็นของพี่อ่านหรือความเห็นของเย่าเงี้ยมันไม่มีน้ําหนักเพียงพอที่จะถือว่าเป็นหลักฐานที่จะที่จะบอกว่านี่คือหลักฐานใหม่ให้ลื้อเริ่มใหม่แล้วมันมีหลายหลักฐานที่เราบอกว่าแล้วทำไมไม่เก็บแล้วทำไมไม่เก็บอะ่ะอันนั้นคุณคุณคงต้องไปฟ้องร้องแล้วหรือว่าไป เดินเรื่องอื่นว่าทําไมถึงละเว้นปฏิบัติแต่ว่ามันไม่สามารถบอกบอกว่าตรงนี้คือสิ่งที่ทําให้คดีมันไม่สมบูรณ์อะไรเงี้ยเพราะว่าณนะตอนนี้ถ้าจะมาเก็บหลักฐานสองปีเเดือนรู้จะไปเก็บจากตรงไหนเงมันก็ไม่มีตอนนี้มันก็แค่ตั้งข้อสังเกตไว้เป็นพิรุษซึ่งพิรุษนี่อาจจะอยู่ไปตลอดการก็ได้แต่มันอาจจะไม่ได้สร้างความแตกต่างในความคิดพี่อัญนะอันนี้ก็เป็นแค่ความเห็นของมนุษย์ษนษหนึ่งคนแค่นั้นเองนะครับคือคือคือ,คอ,คอท่านรัฐมนตรีก็บอกว่า มันสามารถคืนความยุติธรรมให้ได้ถ้าคุณมีพยานหลักฐานข้อเท็จจริงใหม่ลองไปอ่านสิมันตรงนี้คือคีย์เวิร์ดสำคัญมากว่ามีอะไรใหม่ไหมล่ะแล้วอตอบสิมีอะไรใหม่ตนนี้ก็คือนนี้ยังไม่เห็นอะไรใหม่มมใช่คือพี่อ่านสัมภาษณ์คุณหญิงหมอในรายการที่พี่อัานทำคุณหญิงหมอพูดตั้งแต่แรกแล้วว่ามันเรื่องของรอยรอยมีดรอยกรีดที่ขาซึ่งไม,ซงไม่ซึ่งไม่น่าเป็นใบพัดเพราะถ้าเป็นใบพัดมันน่าจะต้องปั่นละเอียดกว่าที่จะเป็นรอยตัดตรง บนบกหรือในน้ํารอยแผลบากตรงขาพี่เห็นภาพพวกนี้ตั้งแต่ตั้งแต่2ปี9เดือนที่แล้วตั้งแต่สัปดาห์แรกที่ที่น้องเกิดเหตุแล้วเชิญคุณหญิงหมอมาคุยกับพี่ในรายการประมาณ3รอบได้นะตอนนั้นพี่ทำรายการ e e p Talk นี่แหละข่าวเจาะลึกเนี่ยตอนนั้นอยู่ช่อง9้าตอนนี้ย้ายไปอยู่อีกช่องหนึ่งละนะครับก็พี่พอเห็นมาตรงนี้พี่ก็เลยบอกอข้อมูลเดิมนี่ว,ว่าพี่เล่าไปก็ข้อมูลเดิมนี่ว,ว่ามันมีแค่ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ เอะเอเงี้ยแล้วบอกว่า GPS มีการแก้ไขอะถ้าตรงนี้เป็นหลักฐานใหม่เอาเออกมาเลยตรงเนี้ยชัดเจนสุดว่า GPS มีการแก้ไขแก้ไขอะไรแล้วแก้ไขแล้วเปลี่ยนได้ไหมแต่ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็แค่แก้ไขก็จะต้องไปว่ามีการมีใครแก้แล้วไปเอาผิดคนแก้แต่ก็ยังไม่ได้บอกว่าแค่ GPS ถูกแก้ไขแล้วคดีนี้จึงเป็นคดีฆาตกรรมนึกออกไหมพี่ไม่ได้บอกนะพี่ไม่ได้บอกมาสรุปนะฮะ แต่หลักฐานนี้เพียงพอหรือเปล่าที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องนี้ถ้ามันไม่พอเขาแปลว่ามันก็ยังไม่พอมันก็คาคาไปเรื่อยๆพอเขาอไอจุดที่เขาชี้เราก็เอะตามใช่ไหมอย่างเช่นอ้าวบอกว่าตกเรือตรงนี้น้ําไหลไปทางนี้ถ้าตกเรือตรงนี้แล้วน้ําไหลไปทางนี้ตอนไปเจอร่างของน้องมันก็ต้องไปเจอตรงนู้นดิแต่ไม่ไปเจอตรงนี้อ่ะที่เขาพูดว่าไหลทวนน้าพี่ก้องอ้าว เออแปลกว่ะไออย่างเงี้ยพอเขาชี้พี่ก็เออจริงว่ะตั้งแต่ตอนนั้นคุณหญิงหมอบอกว่าเอาแล้วไม่แผลมมนเป็นแบบนี้แผลมันต้องปั่นแล้วดูแบบเหมือนเหมือนเครื่องปั่นเนือ้อเข้าใจป่ะเออก็จริงว่ะอ,อันนี้นเราก็เอ๊ะไปเรื่อยๆอ่ะแต่เอ๊ะแล้วแล้วมันพอหรือเปล่าการที่เราจะบอกว่านี่เป็นคดีฆาตรกรรมคนหลักฐานมันต้องชัดมากจึงถึงจะสามารถลือ้อคดีนี้ขึ้นมาทําใหม่ได้โดยไม่ต้องมีเจ้าภาพเข้าใจป่ะสําคัญคือโดยไม่มีเจ้าภาพนะเราเอา๊ะ แต่พวกเราอะไปร้องเรียนไม่ได้นะเพราะมันไม่เกี่ยวกับเราแต่ถ้าสิ่งนี้มีหลักฐานมากพอที่จะทําให้สามารถสรุปข้อสงสัยน้ำหนักเพียงพอที่จะบอกว่าคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมไม่จําเป็นต้องมีเจ้าภาพหมายคามว่าไม่จําเป็นต้องมีผู้เสียหายโดยตรงซึ่งในกรณีนี้น่าจะต้องเป็นคุณแม่คุณแม่ต้องลุกขึ้นมาทําอะไรสักอย่างถ้าคุณแม่ไม่ลุกขึ้นมาหรือคุณแม่รู้สึกว่าคุณแม่ไม่ได้ติดใจคุณแม่จบแล้วไม่มีหลักฐานใหม่ที่บอกว่า ชัดเจนพอที่บอกว่านี่เป็นคดีฆาตกรรมทําอะไรไม่ได้เลยแต่ถ้ามีหลักฐานที่บอกว่านี่เป็นคดีฆาตกรรมไม่จําเป็นต้องมีเจ้าภาพเป็นเป็นอาญาแผ่นดินได้เพราะฉะนั้นมันสามารถดําเนินการเพื่อเรียกร้องคุ้มิุิธรรมให้เกิดความสงบเรียบร้อยความสบายใจกับคนในสังคมว่าต่อให้ไม่มีเจ้าภาพการฆาตกรรมต้องไม่เกิดขึ้นบนแผ่นดินนี้อย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยได้แต่ตอนนี้มันยังไม่มีนี่ พี่พี่พูดดีกว่าพูดไปมันก็พูดไปมันไม่เกิดประโยชน์เข้าใจไ่มพูดไปมันไม่เกิดแล้วพี่บอกว่าฆาตกรรมเราก็จะต้องคิดละอ่ะแล้วใครละ่ะ <c oughs> ใช่มันไม่จบอีกแต่เขาาพูดบอกว่าแบบอ่ GPS บอกว่าเรือวิ่งประมาณ8นอตแล้วเขาบอกว่ามีการเอาเรือไปลองทดสอบวิ่งที่แปดนอตแล้วปรากฏว่าท้ายเรือมันจะจมน้ํา <c oughs> ถ้าท้ายเรือจมน้า <c oughs> เห็นเห็นข่าวใช่ไหมถ้าท้ายเรือจมน้ําแล้วจะไปฉี่ท้ายเรือได้ยังไงอ่ะอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงที่ทําให้รู้สึกว่า อาพยาหลักฐานหรือเรื่องราวมันก่อนนนี้มันไม่ปฏิประต่อหรือเปล่าแต่มันพอหรือเปล่าที่จะบอกว่าคดีนี้แค่ตรงนี้ประกอบกันเลยแล้วเป็นฆาตกรรมแลละเขาก็พยายามรวบรวมอยู่และยื่นไปถ้ามันพอก็พอนะแต่ถ้ามันไม่พอก็ก็ต้องก็ต้องจบที่ข้อเท็จจริงค่ะอาสว่าทีู่กับกติใช้ือ พี่ว่าถ้าเป็นรูปตัดต่อมันไม่ต้องเดาป่ะส่งพิสูจน์แล้วจบอพี่ว่าพี่ว่าถ้ามีพิรุษหนึ่งสองสามสี่แลวหลายหลยอันประกอบกันแล้วพิสูจน์ได้นะพี่ว่าก็จะมีน้ำหนักถ้าอย่างนั้นเรื่องเนี้ยเอาผู้เชี่ยวชาญมาเลยรูปตัดต่อหรือไม่ตัดต่อจะได้ไม่ต้องใช้คําว่าเหมือนรูปเหมือนตัดต่อถ้าเราสรุปเลยว่ารูปนี้พิสูจน์แล้วว่าเป็นรูปตัดต่อพี่ว่าอ้าวนะตัด เราจะได้เลิกเลิกว่าผมคิดว่ามันเหมือนตัดต่อผมคิดว่ามันไม่น่าจะถ้าเป็นแค่ความคิดเห็นไม่เราไม่เห็นความเป,ปลี่ยนแปลงแน่นอนครับแต,แต่กระแสน้ำใส่ลูกอะมันก็ไม่เท่ากันมันก็เหมือนกับว่ามันไม่ได้มีเรือลำเดียวพี่ว่าเขาต้องจบที่หลักฐานแหละพี่ว่าจบที่หลักฐานแหละเราก็เห็นคลิปที่บอกว่ามีเจ็ตสกีหรือมีมเรือลำอื่นก็ยืนยันดิยืนยันพี่ว่ามัน ม,มันจะได้ไม่เป็นแค่ความคิดเห็นนะก็อาจจะมีเรือลําอื่นมาด้วยตอนเริ่มต้นหรือเปล่าตอนแรกมันส่งแล้วสักพักหนึ่งก็ไม่ต้องแล้วซึ่งมันก็เป็นไปได้โดยที่ไม่ได้แปลว่าเป็นคาตากรรมซะหน่อยอหรืออาจจะเป็นก็ต้องก็ต้อง,องจะต้องแวดล้อมมาให้มันมีน้ําหนักครับถ้าถูกลืออสะเทือนแน่นอน แต่ว่าถ้าแค่พูดถึงอย่างที่ตอนนี้ถูกพูดถึงพี่ว่าไม่มีความเปลี่ยนแปลงเพราะยังไม่มีไม่มีน้ำหนักที่จะบอกว่าใครเป็นรายหนึ่งเขาก็ใช้ชีวิตต่อเหมือนเดิมซึ่งพี่เราก็ไม่สามารถบอกว่าคนเหล่านั้นทําอะไรผิดจริงไหมยังไม่มีอะไรบอกว่าทําอะไรผิดแล้วสมมติเขาบอกว่าอ๋อแล้วทําไมลอยทวนน้ําเออจริงด้วยเออทาไมลอยทวนน้ําเราก็จบไงเดี๋ยวก็ต้องไปสุดพิสูจน์อีกว่ามันมีอย่างอื่นในโลกอีกนะที่ลอยทวนน้ําได้ หรือเปล่าลหรือนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ลอยทวนน้าข้างบนไหลาทางข้างล่างอาจจะไหลอีกทางหนึ่งอาจจะไหลข้างใต้แล้วก็ไปโผล่อีกที่หนึ่งมันอาจจะมีคําอธิบายในทางวิทยาศาสตร์อื่นก็ได้ที่มันไม่รู้อะพี่พี่ดูข่าวพี่ก,พก็พี่ก็จะวิเคราะหแบบ์แบบแบบนี้ในแนวของพี่ถึงเราจะรู้สึกเชื่อแต่เราก็ไม่สามารถจะสรุปได้พี่คิดว่าเน้นทำความเข้าใจอาเน้นรีบสรุปทุกเรื่องเลยนะครับ ในปอดตอนันชนะสอายอีมอ้มันไม่ยอันนี้อันนี้พี่ไม่รู้แหละต้องให้นิติวิทยาศาสตร์สรุปละว่ามันมันมีสาเหตุใดบ้างที่จะมีสิ่งนี้เข้าไปอยู่ในปอดได้หนึ่งสองสามสี่มันอาจจะเป็นหนึ่งในข้อสันนิษฐานแต่มีข้อยกเวน้นถ้ามีข้อยกเว้นก็สุดอีกใช่ไหมแล้วก็มีบอกว่าเจอริ่มเลือดซึ่งริ่มเลือดนี้จะต้องแปลว่าแผลนี้ต้องเกิดบนบกก่อนอย่างน้อยเวลาสองนาทีเลือดถึงจะสามารถแห้งแล้วติดอยู่ที่ ไอ้อเนื้อที่ผ้าได้อ่ะอันนี้อ่ะอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์นะอ่ะแต่ว่าอันนี้หนึ่งละพอไหมละ่ะไม่รู้ก็ก็ก,ก็ถ้ามีมากพอยื่นเรื่องรัฐมนตรีละพี่คิดว่าท่านก็คงจะรู้แต่ถ้ามีไม่มากพอท่านก็ทําอะไรไม่ได้อ,อมือีด พี่เห็นอาจารย์พันเทพบอกว่าโดนขู่ใช่ไหมโดนขู่แบบเออยืนยันว่ามีขู่จริงคือผมถ้าเป็นผมแล้วผมเป็นอาจารย์พันเทพอ่ะผมก็จะไม่หยุดผมจะหาให้เจอว่าใครขู่ผมเพราะถ้าโทรเข้ามือถือก็น่าจะหาต้นต่อเจอแล้วอาจารย์พันเทพก็ไม่น่ากลันเรื่องที่ใหญ่กว่านี้เรื่องที่แรงกว่านี้คนที่มีอิทธิพลกว่านี้ก็งัดคานกันอยู่ใช่ไหมอาจารย์พันเทพก็เป็นทีมของคุณสนทิก็ทําแต่เรื่องระดับประเทศทั้งนั้น แล้วทำไมเรื่องนี้หยุดละ่ะท้างนั้นหาให้เจอสิว่าใครขู่ถ้าเจอว่าใครขู่นี่สนุกแล้วนะจริงไหมฆาตกรรมหรือเปล่าไม่รู้แต่แปลว่าต้องมีผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะได้รับความเสียหายเอาคนคนเป็นใครแค่ขู่ก็ผิดแล้วทําไมจบละ่ะก็ถ้าผมก็จะเชียร์อาจารย์มาเทพว่าอย่าพูดแค่ว่ามีคนขู่ผมว่าสื่อและคนทุกคนพร้อมที่จะยืนข้างมันจะได้ไม่มีการขู่กันในประเทศนี้ใช่ไหมขู่แล้วหาเจอแล้วยุคนี้หาไม่เจอเหรอ เจอดีคอเซนเตอร์ยังเจอใน2วันสาวันเลยถ้าคนระดับอาจารย์โดนขู่อะมาช่วยกันสิคุณสนที่ก็น่าทํทำอะไรได้ไมั้ยรรพี่ว่าเวลาพูดว่าให้กรรมทำงานมันเป็นประโยคที่แบบเหมือนกับให้เราทำใจให้ร่มๆมเถอนะเนาะแล้วก็ปล่อยวางแล้วเดี๋ยวความจริงจะปรากฏเลยก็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 ไม่ผิดนะก็ไม่ผิดแต่ว่าก็แปลว่านั้นแปลว่าให้ปล่อยมือพี่คิดว่าถ้าพูดว่าให้กมทำงานแปลว่าปล่อยมือกับคดีนี้เถอะ แล้วเดี๋ยวให้เดี๋ยวเขาตายเข้าไปนรกเองอ่ะพูดอย่างนงี้ใช่ไหมใช่ไหมละ่ะหรือไม่ก็รอชั่นหน้าไปเกิดเป็นเห็บหอยอะไรเงี้ยพอมันมีการขู่พี่อ่านว่าคดีางงนี้กน,นไหรือ่าแตคือถ้าพูด,พดว่ามีคนขู่แล้วมันจรงิงเพราะตอนที่พี่เห็นข่าวพี่ก็ไม่รู้ว่าอาจารย์พูดจริงหรือเปล่าผมไม่ได้บอกว่าอาจารย์โกหกนะแต่ผมแค่คิดว่าถ้ามีคนสมมติมีคนขู่ฆ่าพี่อัานพี่ไม่อยู่เฉยๆแน่นอน พี่ต้องหาให้เจอเพราะไม่งั้นพี่นอนไม่หลับจริงไหมจริงไหมอ่าทำไมอาจารย์ปล่อยอ่ะอาจารย์ต้องหาให้เจอถ้าไม่อย่างนั้นอาจารย์นอนหลับเหรอเพราะเขาขู่ฆ่าแล้วอาจารย์ก็ยังไม่หยุดพูดไม่ใช่เหรอหรืออาจารย์จะหยุดพูดถ้าอาจารย์ไม่หยุดพูดอาจารย์ต้องหาให้เจอสิว่าใครขู่ฆ่าอาจารย์คะอีกเรื่องนึงที่นั่นมีป ไม่มีพี่พี่คุยกันเรื่อยๆแต่ว่าพี่ไม่เคยถามเลยจริงๆว่าเรื่องอะไรนะครับพี่พี่ไม่ได้สนิทแบบพี่ไม่ได้สนิทแบบเป็นเพื่อนที่ไปกินข้าวด้วยกันพี่ไม่พี่ไม่พี่เป็นคนไม่ได้ให้เป็นแหงเอาอะอะไรเงี้ยนะแล้วพี่ว่านัทก็ไม่ได้เป็นคนแฮงเอาแต่พี่คิดว่าเขาเป็นคนเข้มแข็งโดยตลอดนะครับเหมือนกับทุกๆคนพี่คิดว่าเขาออกมาพูดในวันที่เขาพร้อมแค่นั้นเองฮะแล้วก็มีนัดกันแค่ว่าเดี๋ยวช่วงปีใหม่เจอกันที่พัทยานะเขาบอกเดี๋ยวเขาจะไปพัทยานะเดี๋ยวจะแวะไปทานข้าวที่ร้าน เราเฟมลราประเกตนะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะเดี๋ยวคุยกันแต่คาว่าคุยกันไม่ได้แปลว่าจะคุยกันเรื่องนี้นะแล้วพี่ก็พี่ไม่เคยถามเลยพี่ไม่เคยถามเลยและไม่มีความคิดที่จะถามด้วยถ้าเขาอยากคุยเขาอยากเล่าเ็าให้เขาเล่าแต่ถ้ามันเป็นสิทธิ์ที่เขาอยากจบแบบไหนก็ให้เขาจบแบบนั้นเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสองคนเราไม่ปรึกษาเรื่องลูกกับเราไหมเคยเคยแต่มันนานมากแล้วเขาปรึกษาเมื่อแบบ ห้าปีที่แล้วอะไรเงี้ยครับเขาเคยปรึกษาเมื่อห้าสี่ห้าปีที่แล้วเขามาถามะวะ่าจ้หาหมอไหนถ้าเก็บไข่เหรอแต่เนี้ยมันเป็นเรื่องแบบนี้มากกว่ามันนานไหมมันยากไหมหมอนี้ดีกว่าหมอนี้ไหมอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องแบบนั้นมากกว่าครับผมแต่อย่างอื่นไม่มีอะไรแล้วถึงจุดๆหนึ่งเขาก็บอกแค่ว่าฉันไม่ทําแล้วนะแคน่ dette, นั้นเองมีช่วงนึงเขาไปบวชไงแล้วเขากลับมาเขาบอกว่าฉันไม่ทาแล้วเธอฉันเครียดไม่ทําดีกว่าจะได้สบายใจแค่นั้นเอง เอาเป็นว่าคดีแตงโมเป็นคดีที่หลายคนสนใจซึ่งตอนนี้หลายคนรอคอยว่าจะมีการรื้อคดีใหม่หรือเปล่าจะเป็นยังไงต่อไป